คือมันปฏิเสธไม่ทันแล้วแหละ คือมันปฏิเสธไม่ทันแน่ๆ แล้วก็ เราก็รู้สึกว่า คือพี่แอนอ่ะเคยบอกไปแล้วว่าเออเนี่ยละครเรื่องนึงแบบว่าอยากให้ลองแบบลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็ยากคิดว่าเจมส์น่าจะเปลี่ยน character ได้ พูดแค่นี้นะครับระยะเวลาผ่านไปประมาณครึ่งปี ไม่เคยพูดถึงเรื่องอะไรเลย ผมบอกว่าพี่แอนสรุปเรื่องเป็นยังไงเนี่ยพี่แอนสรุปเรื่องเป็นยังไงเนี่ยเขาก็พูดคำเดียวว่า พี่ไม่ได้ทำบทเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้พี่แอลกับคุณเอเป็นคนทำบท พี่ไม่อยากเล่าเดี๋ยวมันไม่สนุก แล้วจนวันสุดท้ายที่ผมอ่ะต้องเริ่มต้นทำงานแล้วคือ6 เดือนผ่านไป แล้วผมก็เพิ่งมาได้รู้เรื่อง แล้วก็แบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อแสดงว่าตัดสินใจรับไปแล้ว
ใช่คือตอนนั้นก็แบบอ๋อครับครับได้ครับ คือตอนนั้นแม่เขาบอกมาไงพี่แอนเขาบอกแม่แม่เขาบอกว่าโอ้ได้ครับได้ครับ แต่เขาไม่ยอมบอกเรื่องเลยนะจนแบบวันจะทำงานนะแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องให้ฟังหมดเลย แล้วก็แบบโอ้โห คือ โอ้โหอันนี้ดีกว่าแบบ คืออันนี้คือแบบ คือความแบบความแปลกใหม่และความแบบความพิสดารของมันอะ อันนี้เล่าได้แหละไม่เป็นไรหรอกพี่แอนด่าไปเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เปิดตัวมาสวยงามเรตติ้งปังตั้งแต่ตอนแรกและนักแสดงนำก็เลิศค่ะสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอที่ได้ทางด้านคุณโบเมลดาคุณเจมส์จิรายุคุณไอซ์พาริสแล้วก็คุณเกรทวรินทร์มารับหน้าที่เป็นนักแสดงนำแต่ล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาทัวร์ลงฉ่ำเลยค่ะสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอ EP18 เมื่อตัวละครค่ะอย่างตะวันที่รับบทโดยสาวโบเมลดาและมานะที่รับบทโดยคุณเจมส์จิรายุแอบมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันหลังจากที่ทางด้านคุณตะวันเนี่ยแต่งงานกับคุณพอลค่ะที่รับบทโดยคุณเกรทวรินทร์ทำเอาทัวร์ลงหนักมากค่ะซึ่งหลายๆคนก็มองว่ามันไม่เหมาะสมนางเอกเนี่ยปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปแล้วก็เรื่องที่ทำเนี่ยมันผิดศีลธรรมอย่างมากเพราะว่าตะวันเนี่ยเพิ่งแต่งงานกับคุณพอไปแล้วกลับมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทางด้านมานะซึ่งหลายๆคนค่ะก็รับไม่ได้แล้วก็มองว่าตัวละครเนี่ยไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็ไม่ควรนำเสนอแบบนี้เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมไทยเราค่ะเรียกได้ว่างานนี้ค่ะทำเอาหลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเพราะว่าบทอย่างนี้ก็ทำให้ตัวละครของพระนางเองก็เสียหายแล้วแฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอเนี่ย EP18 ก็ต้องบอกว่าติด 10x ข้ามวันไปเลยโดยมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ค่ะซึ่งหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบทเนี่ยบงมากทำให้นักแสดงเสียหายเพราะว่าแต่ละคนที่มาเล่นก็คือตัวท็อปๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณโบเมลดาคุณเกรทวรินทร์คุณเจมส์จิรายุหรือว่าคุณไอซ์พาริสนอกจากนี้เองค่ะยังได้มีชาวเน็ตไปขุดสัมภาษณ์ของคุณเจมส์จิรายุที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงการรับเล่นละครเรื่องนี้ค่ะพร้อมกับบอกค่ะว่าพี่แอนค่ะก็คือพี่แอน ทองประสมค่ะซึ่งเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้บอกว่ามีละครเรื่องหนึ่งอยากให้เจมส์เนี่ยลองเล่นดูเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็ยากคิดว่าเจมส์น่าจะเปลี่ยน character ได้ซึ่งคุณเจมส์ก็บอกว่าคุณแอนเนี่ยพูดแค่นี้หลังจากนั้นก็ไม่พูดอะไรเลยจนเวลาผ่านไปครึ่งปีค่ะคุณเจมส์บอกว่าเขาก็ไปถามว่าพี่แอนสรุปเรื่องมันเป็นยังไง ซึ่งคุณแอนก็ตอบกับคุณเจมส์คำเดียวค่ะว่าพี่ไม่ได้ทำบทเรื่องนี้ เรื่องนี้พี่แอลกับคุณเอเป็นคนทำบทพี่ไม่อยากเล่าเดี๋ยวมันไม่สนุก จน 6 เดือนที่ผ่านไปที่จะต้องเริ่มต้นทำงานแล้ว พี่เขาก็มานั่งเล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด ซึ่งคุณเจมส์บอกว่าพอได้ฟังเรื่องค่ะ ถึงกับร้องอู้หูเลยว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งเราตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้ไปแล้ว อันนี้คุณเจมส์ก็บอกว่าก็คือความแปลกใหม่และความพิสดารซึ่งเอาง่ายๆค่ะก็เหมือนทางด้านคุณเจมส์จิรายุค่ะไม่ได้อ่านบทละครเลยก่อนที่จะรับเล่นละครเรื่องนี้ค่ะ จนทำให้หลายคนเนี่ยยิ่งเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว